สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กกต.ถกเครียด ลุ้นส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ ปมแบ่งเขต รวมต่างด้าวศรีสุวรรณ ปืนไวจ่อยื่นผู้ตรวจการ สิบสาม กุมภาพันธ์มีรายงานข่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีการหารือถึงกรณีความเห็นต่างในการที่กกต.นั้นนำจำนวนราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทยมาคิดคำนวณจำนวนสสที่แต่ละจังหวัดพึงมีและแบ่งเขตเลือกตั้งตามที่สำนักงานเสนอเรื่องว่าสังคมมีความไม่สบายใจและจะมีความเห็นที่แตกต่างทั้งจากประชาชนพรรคการเมืองนักวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของกกต.ทำให้การทำงานของกกต.เกิดความเคลือบแคลงใจว่า ควรจะมีแนวทางในการดำเนินการแก้ไขเรื่องดังกล่าวอย่างไร โดยที่ประชุมกกต.ได้มีการแสดงความคิดเห็นหลากหลาย ทั้งถ้าเดินหน้าต่อไปนั้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมีอะไรบ้างหรือถ้าจะมีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยในขณะนี้จะทำได้หรือไม่เพราะกกต.นั้นอยากเห็นการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและผลการเลือกตั้งที่ออกมานั้นเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ซึ่งที่ประชุมยังไม่มีข้อสรุปโดยนัดที่จะหารือกันในประเด็นดังกล่าวนั้นต่อไปในการประชุมวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะเข้ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการแบ่งเขตเลือกตั้งตามมาตรา แปดสิบหก รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบมาตรา ยี่สิบหก พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าการกำหนดจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แต่ละจังหวัดจะพึงมีและการแบ่งเขตเลือกตั้งให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศตามหลักการทะเบียนราษฎรที่ประกาศในปีสุดท้ายก่อนปีที่จะมีการเลือกตั้งดังนั้น หมายความรวมถึงจำนวนราษฎรผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้นหรือหมายความรวมถึงราษฎรที่เป็นคนต่างด้าวด้วยหรือไม่ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยจัดขุนพลถลกซักฟอกหนึ่งห้าสองปูดพรรคร่วมรัฐบาลจ้องไม่อยู่เป็นองค์ประชุมท้าบิ๊กตู่เจอสักครั้งนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านกล่าวถึงความคืบหน้าในการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้ว่าขณะนี้ได้เตรียมขุนพลไว้อภิปราย สิบแปด คนอาจจะมีเพิ่มขึ้นหรือลดลงบ้างหากมีข้อมูลซ้ำซ้อนก็จะถอยออก ยืนยันว่า พร้อมเต็มที่เพราะได้มีการซักซ้อมมาแล้วและจะอภิปรายตามเวลาที่กำหนดทั้งนี้พรรคเพื่อไทยหวังว่าการอภิปรายในครั้งนี้จะพิสูจน์ให้เห็นว่ารัฐบาลทำอะไรไม่ดีบ้าง ปกป้องคนทำผิดอย่างไร เกิดความไม่ชอบมาพากลทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรแต่พี่น้องประชาชนจะอย่างไรก็อยู่ที่ผลการเลือกตั้ง เมื่อถามว่ากรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่า หากองค์ประชุมไม่ครบหรือสภาล่ม ถือว่าจบการอภิปรายและสิ้นสุดญัตติทันทีนายสมคิดกล่าวว่านายวิษณุ พูดอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนแต่ก็มีความใกล้เคียงบ้างเพราะสภาล่มญัตติไม่ได้ตกไปในวันนั้นทันที สมมติว่าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์องค์ประชุมไม่ครบ แต่ญัตติก็ยังค้างสภาอยู่จากนั้น วันที่สิบหกกุมภาพันธ์มาประชุมใหม่ก็ใช้ญัตติเดิมเข้ามาอภิปรายต่อดังนั้น เมื่อสภาล่มเราก็ไม่ได้พูดเท่านั้นเอง แล้วสภาปิดสมัยประชุมญัตติก็ตกไปโดยปริยายรวมทั้งวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของสภาชุดนี้ด้วยเมื่อถามว่าเป็นเกมการเมืองของฝ่ายรัฐบาลหรือไม่เพื่อไม่ให้ฝ่ายค้านได้อภิปรายนายสมคิดกล่าวว่า เท่าที่ได้ข่าวมามีบางพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่เข้าร่วมไปโดยประชุมไม่ว่าจะเป็นแผนจริงๆหรือไม่เพราะมันเป็นแค่ข่าว แต่มองว่ารัฐบาลนั้นไม่ควรทำแบบนั้นเด็ดขาดมันเป็นผลเสียแก่รัฐบาลเองทั้งนี้การอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งห้าสองไม่ได้มัดปากฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็ได้พูดฝ่ายค้านก็ได้พูดต่างคนก็ต่างได้พูดได้ชี้แจงคนที่จะตัดสินก็คือพี่น้องประชาชนฉะนั้นรัฐบาล ทำองค์ประชุมไม่ครบ เราก็จนด้วยเกล้า มันก็ไม่ได้พูดก็เท่านั้นน่ะถามว่ารัฐบาลเป็นแบบนั้นรัฐบาลกลัวอะไรนายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าตัวเองไม่กลัวบริสุทธิ์ยุติธรรมพร้อมสู้ทุกรูปแบบและพลเอกประยุทธ์จะเดินเข้าสภามาเจออีกสักครั้งก็ไม่เห็นจะเป็นไร ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองระเบิดเวลาการเมืองปมแบ่งเขตคิดต่างด้าวสูญญากาศการเลือกตั้งประเด็นร้อนในทางการเมืองและสุ่มเสี่ยงจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ต่อการจัดการเลือกตั้งสสที่กำลังจะเกิดขึ้นหากเป็นไปตามไทม์ไลน์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.คือวันที่เจ็ดพฤษภาคม ในกรณีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปฏิบัติหน้าที่ครบวาระสี่ปีในวันที่ยี่สิบสามมีนาคม ประเด็นร้อนที่ว่าคือการคำนวณจำนวนสสในแต่ละจังหวัดของกกต.โดยการนำคนที่ไม่มีสัญชาติไทย วงเล็บคนต่างด้าวมานับรวมเป็นจำนวนประชากรในบางจังหวัด จนมีข้อกังขากังวลว่าเกิดความผิดพลาดในแง่ของกฎหมายตามที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกกต.แสดงความห่วงใยพร้อมทั้งเรียกร้องให้กกต.เคลียร์ในเรื่องดังกล่าวให้มีความชัดเจนเนื่องจากจะส่งผลให้สามจังหวัดที่ได้สสเกินและสามจังหวัดที่ได้สสขาดจะกำหนดพื้นที่แบ่งเขตผิดส่งผลให้การเลือกตั้งหกจังหวัดนั้นเป็นปัญหาได้ โดยหกจังหวัดดังกล่าวมีจำนวนสสรวมกันได้สี่สิบคน คิดเป็นร้อยละแปดของจำนวนสสหากมีปัญหาขึ้นจะไม่สามารถเรียกประชุมรัฐสภาได้เพราะมีไม่ถึงร้อยละเก้าสิบห้า ที่มาตรา แปดสิบสี่ รัฐธรรมนูญ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดไว้ดังนั้นกกต.ต้องชี้แจงว่าเหตุใดจึงนำคนที่ไม่มีสัญชาติไทยมารวมไว้ด้วย แม้จะให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้เคยทำแบบนี้กันมาเลยจะทำแบบเดิมแต่แบบเดิมน่ะก็อาจจะผิดพลาดก็ได้เพราะไม่เคยมีใครออกมาทักท้วงว่าถูกหรือผิดอย่างไรจึงยึดแนวทางปฏิบัติใช้มาโดยตลอด อดีตกกต.ตั้งข้อสังเกตด้วยว่า สำหรับจังหวัดที่มีคนไม่ได้สัญชาติไทยสูงสุดสามจังหวัดก็คือเชียงใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน จังหวัดตาก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบ คน และจังหวัดเชียงราย หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า คน หากคำนวณใหม่ โดยตัดคนที่ไม่ได้สัญชาติไทยออกไปสามจังหวัดนี้ ควรจะได้สสน้อยลงอย่างละหนึ่งคน ขณะที่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดลพบุรี และปัตตานี ควรได้สสเพิ่มอีกจังหวัดละหนึ่งคน ความคืบหน้าล่าสุด อมรเทพเริ่มออกเคาะประตูบ้าน อ้อนคะแนนเสียงคนเสื้อแดง หนุนเป็นสสศรีสะเกษ กลุ่มคนเสื้อแดงกว่า หนึ่งพัน คน เข้าฟังนายอมรเทพสมหมาย ขึ้นเวทีปราศัยแจงนโยบาย พรรคเพื่อไทยเตรียมเริ่มออกเดินทาง เคาะประตูบ้านทุกหลัง พื้นที่เขตเลือกตั้งที่ ห้า จังหวัดศรีสะเกษ ขอเป็นสสดูแลประชาชน ที่หอประชุมโรงแรมอมรเทพ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ได้มีกลุ่มคนเสื้อแดงในเขตเลือกตั้งที่ ห้า จังหวัดศรีสะเกษ ประกอบด้วย อำเภอขุนหาญ และอำเภอภูสิงห์กว่า หนึ่งพัน คน พากันมาประชุมเพื่อ ร่วมรับฟังนโยบายของพรรคเพื่อไทย โดยมีการสวมเสื้อแดงแสดงสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทย พากันชูป้ายและรูปภาพของนายอมรเทพสมหมาย ว่าที่ผู้สมัครสสศรีสะเกษเขตห้าพรรคเพื่อไทย มีนาย วิวัฒน์ชัย โหตระไวยสยะ สสศรีสะเกษเขตสามพรรคเพื่อไทย ในฐานะหัวหน้ากลุ่มสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายอมรเทพสมหมาย ว่าที่ผู้สมัครสสศรีสะเกษเขตห้า นางสาววิรดาอินฉัตรว่าที่ผู้สมัครสสศรีสะเกษเขตเจ็ด นายพัฒศาสตร์ มาสกุล นายกอบจ.ตระกาศ อำเภอกันทรลักษณ์ ขึ้นเวทีปราศัยกับประชาชน มวลชนคนเสื้อแดงบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก นายวิวัฒน์ชัย จังหวัดศรีสะเกษ กล่าวว่า ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาประชาชนชาวศรีสะเกษและชาวไทยทั่วประเทศ ประสบกับปัญหาความยากจน ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้น แต่ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำอย่างหนักมาก ราคาอ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา ข้าวเปลือก ตกต่ำมาก ทำให้ความยากจนแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน ปัญหายาเสพติด ระบาดหนักเต็มทั่วประเทศ ขณะที่ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าแก๊สหุงต้ม ราคาพุ่งสูงขึ้นมาก พรรคเพื่อไทยมีนโยบายคิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคนน่ะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ราคาพืชผลทางการเกษตร ราคาต้องสูงขึ้น ยกแผง ยาเสพติดต้องหมดไป ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าแก๊สหุงต้มต้องลดทันที ยกระดับ สามสิบ บาท รักษาทุกโรค ค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทต่อวัน ปริญญาตรี เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไป จะใช้เทคโนโลยีแก้ปัญหาคอร์รัปชัน โรงเรียนสองภาษา คือภาษาอังกฤษและภาษาจีน จะมีทุกพื้นที่ จะเพิ่มสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุทุกคน จึงขอให้พี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษในเขตอำเภอขุนหาญและอำเภอภูสิงห์โปรดเลือก นายอมรเทพสมหมาย เป็นสสศรีสะเกษเขตห้า และเลือกพรรคเพื่อไทย เพื่อเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ ทำตามนโยบายดังกล่าวข้างต้น ให้เป็นประโยชน์แก่คนไทยทุกคนด้วย นายอมรเทพยังกล่าวอีกว่า สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ เป็นสิ่งที่ดีที่มีพี่น้องจากอำเภอภูสิงห์ สามตำบลคือ ตำบลห้วยติ๊กชู ตำบลเคียนราม และตำบลโคกตาล อำเภอขุนหาญหนึ่ง ตำบลก็คือตำบลพราน รวมแล้วประมาณ หนึ่งพัน คนมาร่วมกิจกรรม ขณะเดียวกันมีประชาชนแสดงความประสงค์อยากจะมาร่วมฟังปราศัยจำนวนมาก แต่เนื่องจากข้อจำกัดในด้านของพื้นที่ จึงได้เชิญมารับฟังปราศัยจำนวน สี่ ตำบลจาก สอง อำเภอ จากนี้จัดกิจกรรมต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ พี่น้องที่ยังไม่ได้มาพบปะกัน ก็จะจัดมาพบปะกันในคราวต่อไป การจัดกิจกรรมได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเป็นอย่างดี เนื่องจากประชาชนต้องการให้ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ หลังจากทนกับการปัญหาความยากจนมานานกว่า แปด ปีแล้ว